ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารวันนี้ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คุณจะมีโชคเกี่ยวกับด้านการเงินนะคะ การเงินค่อนข้างดีมากๆนะคะ มีโอกาสได้โชคได้ลาภเกี่ยวกับด้านการเงินเข้ามานะคะ ใครรอเงินจะได้เงิน จะมีคนชวนไปทำบุญนะคะ ในวันนี้นะคะ หลายๆคนนะคะ ช่วงนี้การงานค่อนข้างโดดเด่น มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ คุณจะได้เดินทางไปไหว้พระทำบุญขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รายจ่ายค่อนข้างเยอะ ระวังสุขภาพของตัวเองนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้ ระวังสุขภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็คนในครอบครัวด้วยนะคะ ช่วงนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะนิดนึง แต่คุณเอาอยู่นะคะ ระวังปัญหาเกี่ยวกับขา ระวังหกล้ม ระวังหกล้ม ระวังขามีปัญหา ใครรอเงินก้อนมีโอกาสได้เงินนะคะ ไพ่เศรษฐีขึ้นมา คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ จะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ ในช่วงนี้ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คืออายุของตัวคุณเอง เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีแดง สีส้มนะคะ แล้วก็สีเขียวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ หนึ่งหกหนึ่ง ห้า นะคะ หนึ่งหกหนึ่งห้า ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ